น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวดื้อเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาพี่น้องมาเฮ็ดนี่ค่ะ ผัดกะเพราหมึกเนาะค่ะเนาะเฮ็ดถาดใหญ่เลยค่ะ ผัดกะเพราหมึกราดข้าวนะคะ พี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทางนั้นก็สิเป็นหมักแตงหมักแตงไงเด้อค่ะเด้อฝานแล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ถั่วนะคะแม่น้องวุ้นใช้ถั่วปีเนาะค่ะมีถั่วปีค่ะพี่น้องจ๋าใบกะเพราเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ๋าปลาหมึกก็ล้างหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะฝั่งนี้ก็สิเป็นเครื่องปรุงต่างๆค่ะพี่น้องจ๋าผงชูรสรสดีน้ำตาล น้ำปลาซอสหอยซอสฝาเขียวเนาะค่ะเนาะไปค่ะพี่น้องจ๋าไปลงมือเฮ็ดกะเพราปลาหมึกถาดใหญ่ถาดยักษ์นำกันเลยจ้า มาค่ะลงมือทำกันเลยค่ะแม่น้องวุ้นก็เอาน้ำมันใส่กระทะเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะน้ำมันร้อนแม่น้องวุ้นก็จะใส่กระเทียมกับไอ้พริกที่เราหั่นไว้ค่ะ ทำราดข้าวเลยนะคะทำกะเพราไอ้ ปลาหมึก ราดข้าวเลยเด้อค่ะเด้อถาดใหญ่ถาดยักษ์ค่ะผัดกระเทียมให้หอมค่ะพี่น้อง กระเทียมเริ่มหอมแม่น้องวุ้นใส่ถั่วเป็นถั่วปีถั่วแขกเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถั่วฝักยาวแม่น้องวุ้นบ่มีค่ะมีถั่วอันนี้ก็ใส่ถั่วอันนี้ได้คือกันค่ะพี่น้องจ๋า ลงไปผัดจนเนาะค่ะเนาะตามด้วยปลาหมึกที่เราหั่นไว้นะคะล้างหั่นไว้ค่ะ ผัดให้ปลาหมึกสุกค่ะ ผัดจนปลาหมึกของเราสุกนะคะแล้วเราก็จะปรุงเครื่องค่ะปลาหมึกนี่ใช้สองตัวด้วยค่ะพี่น้องจ๋าทำราดข้าวเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนปลาหมึกของเราสุกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยกลิ่นแรงมาก <coughs> เราไม่ต้องหยอดน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำปลาหมึกก็ออกนะคะ พอปลาหมึกเริ่มสุกเราก็จะปรุงรสกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็จะใส่ รสดีค่ะ ผงชูรสจ้ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ กลิ่นพริกกระเทียมแรงมากเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยแล้วก็ น้ำปลานิดนึงค่ะพี่น้อง น้ำมันหอยน้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะเนาะ เห็นบ่ค่ะบ่หาแต่ใส่น้ำน้ำปลาหมึกมันสิออกมาเองเลยค่ะพี่น้องจ้า ผัดไปเรื่อยๆให้เครื่องปรุงเข้ากันชิมรสชาติเนาะค่ะเนาะเฮ็ดง่ายๆค่ะสำหรับกะเพราปลาหมึกเนาะค่ะเนาะ ราดข้าวเลยนะคะวันนี้ น่าทานมากเลยค่ะ ใช้พริกไอ้กะเหรี่ยงกับพริกจินดาผสมกันนะคะ นี่ค่ะ แม่วุ้นขออนุญาตชิมเลยนะคะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ้ากินกะเพราพอดีเลยบรสจัดปันใดเนาะค่ะเนาะขั้นตอนสุดท้ายนะคะแม่น้องวุ้นก็จะใส่ใบกะเพราด้วยค่ะพี่น้องจ้า ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่กะเพราลงไปแบบนี้แล้วก็ผัดให้กะเพราสลบก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพราปลาหมึกราดข้าวของแม่น้องวุ้นปลาหมึกเน้นๆเลยนะคะใช้ปลาหมึกสองตัวนะคะ สองตัวเจ็ดสิบห้าบาทจ้ะพี่น้อง ผัดให้กะเพรายุบก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานข้าวเตรียมธรรมราดกันเลยนะจ๊ะเนาะไปค่ะไปจัดถาดเลยค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นจะตักข้าวที่หุงไว้ใส่จานใหญ่ๆนี้แล้วก็เอาไปคั่วใส่ถาดไงคะน้องค่ะเนาะตักข้าวแน่นๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวร้อนๆสวยๆเลยนะคะ ตักแน่นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาให้หมดข้าวที่มีอยู่ในหม้อเลยเด้อค่ะเด้อ แบะออกให้มันให้มันใหญ่ๆนะคะพี่น้องจ๋าเวลาเราเอากะเพรามาราดมันสิเลยไม่ใช่ว่าใส่จานนี้นะคะแม่น้องวุ้นจะไปคว่ำใส่ถาดใหญ่นะคะอันนี้คือทำเป็นพิมพ์ค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะข้าวกระแตไห่เขามันแน่นค่ะพี่น้องจ๋าเวลาเวลาเทออกมาห่อกะเพราราดมันจังสีบ่เหี่ยออกจากกันมันจะได้สวยค่ะพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะแม่น้องวุ้นก็จะได้ข้าวแบบนี้นะคะเราไปเทใส่ถาดกันเลยจ้านี่ค่ะถาดมาแล้วเราก็จะคว่ำแบบนี้เลยนะคะบึ๊บนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นก็จะเอาบักแตงมาเรียงก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเราใส่ข้าวใส่ถาดใหญ่แบบนี้เราก็เอาบักแตงเรียงเลยค่ะพี่น้องจ๋าบักแตงที่แม่น้องวุ้นหั่นไว้เรียบร้อยแช่เย็นไว้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเอาชิ้นสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ เรียงให้เต็มถาดเลยค่ะ กะเพราต้องกินกับแตงคู่กันแบบนี้แหละค่ะ เรียงเลยค่ะ สองชั้นเลยนะคะ กินสองคนนะคะนี่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กะเพราถาดใหญ่ถาดยักษ์แบบนี้นะคะแม่น้องวุ้นก็จะไปเอาปลาหมึกมาราดเลยจ้ากะเพราปลาหมึกอุ่นไว้ฟอดฟอดฟอดอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าราดเลยจ้ามาค่ะ ราดกันเลยจ้าพี่น้องจ๋ากะเพราปลาหมึกร้อนๆค่ะ โอ้ย ชวบ ถาดใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ปลาหมึกเน้นๆค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับกะเพราถาดใหญ่ถาดยักษ์ของแม่น้องวุ้นนะคะ เป็นกะเพราปลาหมึกกินสองคนค่ะพี่น้องจ๋ากินกับน้องปอสองคนค่ะ เดี๋ยวให้ไปดูหน้าตาใกล้ๆกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับกะเพราปลาหมึก กะเพราปลาหมึกถาดใหญ่ถาดยักษ์กันค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปกินน้ำกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้เสนอเมนูกะเพราปลาหมึกถาดยักษ์พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าอย่าลืมนะคะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นมาทานข้าวกับแม่น้องวุ้นได้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลนาคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายจ้า